พาดหัวข่าววันนี้ถึงคราวจะรวย แม่บ้านที่บึงกาฬได้เลขเด็ดจากทีวี ถูกหวยรับ หก ล้านบาท มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เกษตรกรบึงกาฬทำนา ทำไร่ ปลูกผัก และซื้อหวย ถึงคราว ถึงคราวจะโชคดีนั่งดูทีวี หูแว่วได้ยินเสียง ห้าสองแปด ไปถามซื้อไม่มีได้เลข หกสองแปด มาแทนถูกรางวัลที่หนึ่งรับ หก ล้านบาท เมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายอุดร วงศรียา กำนันตำบลน้ำจันทร์ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดที่สอง ชุดที่ สามสิบสี่ ลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เลข แปดศูนย์สามหกสองแปด จำนวนหนึ่งใบ ได้รับเงินรางวัล